นิทานเรื่อง เจ้าหญิงในโลกเหนือมหาสมุทร ในอาณาจักรอันกว้างใหญ่ที่เรียกว่า คอราเรียส มีเมืองหลวงที่งดงาม ชื่อว่า เอเรนซา เมืองนี้มีความสวยงามด้วยสวนดอกไม้ที่สว่างสดใส และปราสาทที่ประดับไปด้วยอัญมณี ท่ามกลางทะเลสีฟ้าคราม เจ้าหญิงอาเรีย พระธิดาของกษัตริย์เอลเดลิก และพระราชินีมาเรีย เป็นบุคคลที่ได้รับความรักและเคารพจากประชาชนอย่างสูง ด้วยความงดงามและความเมตตาของเธอ แต่ลึกลงไปในความสงบสุขนั้น อาณาจักรกำลังเผชิญกับภัยคุกคามที่ไม่คาดคิด เมื่อทะเลที่เคยสงบกลับกลายเป็นที่อยู่ของสิ่งมีชีวิตลึกลับ และอันตรายที่ส่งผลกระทบต่อการเดินเรือและการค้า ในขณะที่สถานการณ์เริ่มเลวร้ายลง เจ้าหญิงอาเรียรู้ว่า เธอจะต้องทำบางสิ่งเพื่อช่วยเหลืออาณาจักรของเธอ คืนหนึ่ง เจ้าหญิงอาเรียได้รับการเรียกจากราชินีมาเรียให้เข้าพบในห้องบัลลังก์ ราชินีมีสีหน้ากังวล และกำลังถือแผนที่โบราณที่มีสัญลักษณ์ลึกลับ อาเรีย ราชินีกล่าว เราได้รับข่าวสารจากทูตว่าทะเลเหนือมีการเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิตที่อันตราย ซึ่งไม่เคยพบเห็นมาก่อน สถานการณ์นี้ส่งผลกระทบต่อการค้าขายและความสงบสุขของอาณาจักรของเรา แม่ เจ้าหญิงอาเรียถาม เราควรทำอย่างไรกันดี มีตำนานโบราณที่กล่าวถึงอัญมณีล้ำค่า ที่สามารถควบคุมพลังของมหาสมุทรได้ ราชินีกล่าว มันซ่อนอยู่ในเกาะที่ห่างไกลมาก เราต้องการความกล้าหาญและความฉลาดในการตามหาอัญมณีนั้น เจ้าหญิงอาเรียรู้ดีว่านี่คือภารกิจที่ท้าทาย แต่เธอก็พร้อมที่จะรับมัน เธอขอเวลาเตรียมตัวและบอกลาอาณาจักรเพื่อเริ่มการผจญภัยของเธอ ก่อนการเดินทาง เจ้าหญิงอาเรียได้เตรียมอุปกรณ์และเครื่องมือที่จำเป็นทั้งหมด อย่างเช่น เข็มทิศวิเศษที่สามารถแสดงตำแหน่งของอัญมณีได้ เครื่องมือสำหรับสำรวจใต้ทะเล และชุดเกราะที่ทำจากวัสดุพิเศษที่สามารถทนต่อแรงดันและอุณหภูมิในทะเลลึกได้ เธอได้รับการอวยพรจากราชินีและพระบิดา ก่อนจะขึ้นเรือ แสงอรุณ เรือที่ได้รับการออกแบบเป็นพิเศษสำหรับการเดินทางทะเลที่มีพายุรุนแรง ลูกเรือทุกคนได้รับการฝึกฝนอย่างดี และมีความเชี่ยวชาญในการเดินเรือในสภาพอากาศที่ยากลำบากแบบนี้ เจ้าหญิงอาเรีย กัปตันเรือกล่าว เราพร้อมที่จะออกเดินทาง ขอให้โชคดีและปลอดภัยในการผจญภัยของท่าน เจ้าหญิงอาเรียขึ้นเรือพร้อมกับลูกเรือและออกเดินทางจากเมืองหลวงเอเรนซา การเดินทางเริ่มต้นด้วยการออกไปในทะเลที่สงบ และเธอมั่นใจว่าการผจญภัยในครั้งนี้จะเป็นไปด้วยความราบรื่น หลังจากการเดินทางไปหลายวัน ทะเลเริ่มกลายเป็นสถานที่ที่ไม่คุ้นเคย คลื่นที่มีขนาดใหญ่และพายุที่รุนแรงเริ่มปรากฏตัว ลูกเรือต้องทำงานหนักเพื่อควบคุมเรือและหลีกเลี่ยงความเสียหาย ในขณะที่พวกเขาฝ่าพายุไป เจ้าหญิงอาเรียและลูกเรือก็ได้พบกับสิ่งมีชีวิตที่ลึกลับในทะเล เช่น ปลากระเบนขนาดยักษ์ที่ส่องแสงระยิบระยับ และปลาหมึกที่สามารถเปลี่ยนสีได้ตามความต้องการ สิ่งมีชีวิตเหล่านี้เป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในทะเล เจ้าหญิงอาเรียสังเกตเห็นว่า การศึกษาพฤติกรรมของสิ่งมีชีวิตใต้ทะเล สามารถให้ข้อมูลที่สำคัญเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของทะเลและความท้าทายที่พวกเขาต้องเผชิญ เมื่อถึงเกาะที่พวกเขาตามหา เจ้าหญิงอาเรียและลูกเรือพบว่า เกาะนี้เต็มไปด้วยมังกรทะเล เผ่ามังกรที่มีรูปร่างเหมือนปลาใหญ่ มีพลังพิเศษในการควบคุมสภาพอากาศและทะเล เรามาที่นี่เพื่อขอความช่วยเหลือ เจ้าหญิงอาเรียกล่าว เราได้ยินว่ามีอัญมณีที่สามารถช่วยควบคุมทะเลและรักษาความสงบสุข ผู้นำของเผ่ามังกรทะเลต้อนรับเจ้าหญิงและลูกเรือด้วยความสง่างาม และนำพวกเขาไปยังถ้ำที่มีการประชุมประจำปีของเผ่ามังกร อัญมณีที่ท่านตามหานั้นถูกเก็บไว้ในวิหารใต้ทะเลที่ซ่อนอยู่ลึกมาก ผู้นำมังกรทะเลกล่าว เพื่อที่จะเข้าไปได้ ท่านจะต้องผ่านการทดสอบที่ต้องใช้ทั้งความกล้าหาญและความฉลาดของท่าน เจ้าหญิงอาเรียขอรายละเอียดเกี่ยวกับการทดสอบ และเรียนรู้ว่า เธอจะต้องเผชิญกับ3การทดสอบที่มีความท้าทายอย่างสูง การทดสอบเหล่านี้ไม่เพียงแต่ต้องใช้ทักษะในการเดินเรือ แต่ยังต้องใช้ความรู้และความฉลาดในการแก้ไขปัญหา วิหารใต้ทะเลเป็นสถานที่ที่ลึกลับและมีความงดงาม วัสดุที่ใช้ในการสร้างวิหารนั้น มีลักษณะคล้ายกับอัญมณีและเพชรที่สะท้อนแสง ทำให้สถานที่นี้มีความสว่างไสวแม้ในใต้ทะเล การทดสอบที่หนึ่งก็เริ่มต้นขึ้น เจ้าหญิงอาเรียต้องเผชิญกับพายุใต้ทะเลที่มีความรุนแรง ด้วยการใช้ทักษะการทางเรือ และความรู้ในการควบคุมทิศทางของเรือผ่านคลื่นที่สูง การทดสอบนี้ท้าทายความสามารถของเธอในการรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดมาก่อน การทดสอบที่สอง เมื่อผ่านพายุมาแล้ว เจ้าหญิงต้องแก้ไขปริศนาที่ซ่อนอยู่ในห้องลับของวิหาร ปริศนานี้ประกอบไปด้วย การวางแผนและการใช้ตรรกะในการเปิดทางไปยังห้องที่มีอัญมณี เมื่อเธอแก้ไขปริศนาได้สำเร็จ ทางเข้าสู่ห้องลับก็เปิดออก การทดสอบที่3ในห้องลับ เจ้าหญิงอาเรียต้องเผชิญกับสัตว์ทะเลที่มีพลังเวทสูง และสามารถควบคุมสภาพอากาศ เพื่อทดสอบความกล้าหาญและความมั่นคงของเธอ การเอาชนะพวกมันนั้นต้องใช้ทั้งพลังและสติปัญญา เมื่อเจ้าหญิงอาเรียผ่านการทดสอบทั้งหมด เธอพบว่า อัญมณีที่เธอค้นหา ก็คือ อัญมณีของท้องทะเล ที่มีพลังควบคุมมหาสมุทร และสามารถสงบสิ่งมีชีวิตที่ไม่สงบได้ อัญมณีนี้ถูกเก็บอยู่ในห้องลับที่มีกลไกป้องกันซับซ้อน ขณะเจ้าหญิงอาเรียกำลังออกจากวิหาร สัตว์ทะเลที่เป็นภัยคุกคามก็ปรากฏตัวขึ้นและโจมตี เจ้าหญิงอาเรียใช้พลังของอัญมณีเพื่อควบคุมมหาสมุทรและสร้างเกราะป้องกันจากคลื่นน้ำที่สูงเสียดฟ้า สัตว์ทะเลเหล่านั้นมีรูปร่างเหมือนมังกรน้ำขนาดยักษ์ที่มีปีกและเขี้ยวที่แหลมคม พวกมันพ่นเปลวไฟน้ำที่มีความร้อนสูง ทำให้เจ้าหญิงอาเรียต้องใช้ทักษะการต่อสู้และความเร็วในการหลบหลีกและโจมตีมัน เจ้าหญิงอาเรียเรียกใช้พลังของอัญมณีเพื่อสร้างคลื่นน้ำที่มีพลังอำนาจสูง เพื่อต่อสู้กับสัตว์ทะเลที่โจมตี เธอเรียกพลังของอัญมณีเพื่อควบคุมสภาพอากาศ และสร้างพายุที่สามารถทำลายสัตว์ทะเลเหล่านั้นได้ การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือด แต่ด้วยความสามารถและความกล้าหาญของเจ้าหญิงอาเรีย เธอสามารถเอาชนะศัตรูได้สำเร็จ และฟื้นฟูความสงบในวิหารใต้ทะเล หลังจากการต่อสู้ที่เหน็ดเหนื่อย เจ้าหญิงอาเรียได้รับการต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่จากเผ่ามังกรทะเลที่ได้รับอัญมณีของท้องทะเลที่มีพลังควบคุมมหาสมุทร การเดินทางกลับไปยังอาณาจักรเป็นไปด้วยความสงบและไม่มีอุปสรรคใดๆ เมื่อถึงเมืองเอเรนซา เจ้าหญิงอาเรียได้นำอัญมณีไปให้กับกษัตริย์เอลเดริกและราชินีมาเรีย การแสดงความยินดีของประชาชนและการเฉลิมฉลองเต็มไปด้วยความสุขและความภาคภูมิใจ เจ้าหญิงอาเรีย กษัตริย์กล่าว การกลับมาของเจ้าพร้อมกับความสำเร็จในภารกิจนี้ทำให้เราทุกคนรู้สึกภาคภูมิใจ เจ้าได้ทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่และสำคัญต่อการรักษาความสงบสุขของอาณาจักรของเรา เจ้าหญิงอาเรียใช้พลังของอัญมณีเพื่อควบคุมมหาสมุทรและทำให้ความสงบสุขกลับคืนมา การค้าขาย การเดินเรือกลับมาเป็นปกติ และการพัฒนาเศรษฐกิจของอาณาจักรก็ฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว การเฉลิมฉลองในเมืองเอเรนซากลายเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของอาณาจักร เจ้าหญิงอาเรียได้รับรางวัลและคำชมจากทุกทิศทาง ผู้คนก็ร้องเพลงและเต้นรำเพื่อเฉลิมฉลองความสำเร็จของเจ้าหญิง และการฟื้นฟูความสงบสุขของอาณาจักร ในช่วงเวลานั้น เจ้าหญิงอาเรียได้พูดคุยกับผู้คนและแบ่งปันประสบการณ์การผจญภัยของเธอ เธอสอนให้ประชาชนได้รู้ถึงความสำคัญของความกล้าหาญ ความฉลาด และการทำงานร่วมกันในการเผชิญหน้ากับอุปสรรค การต่อสู้ที่แท้จริงไม่ใช่แค่การเผชิญหน้ากับอุปสรรคภายนอก เจ้าหญิงอาเรียกล่าว มันยังเกี่ยวข้องกับการเผชิญกับความท้าทายภายในใจของเราด้วย การใช้ความกล้าหาญและปัญญาในการจัดการกับปัญหา ก็คือกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ คติสอนใจที่ได้จากนิทานเรื่องนี้ ความสำเร็จในการเผชิญหน้ากับอุปสรรค ไม่เพียงแต่ต้องมีความกล้าหาญ แต่ยังต้องใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหา และความมุ่งมั่นในการบรรลุเป้าหมาย การเรียนรู้และการเติบโตจากประสบการณ์เป็นสิ่งสำคัญในการสร้างความสำเร็จที่แท้จริง และการช่วยเหลือผู้อื่นจะทำให้เรามีความสุขที่ยั่งยืน การต่อสู้ที่แท้จริงไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่ในสนามรบ แต่ยังเกิดขึ้นในใจของเราด้วย การมีความกล้าหาญและการใช้ปัญญาอย่างฉลาด คือกุญแจที่จะเปิดประตูไปสู่ความสำเร็จและความสงบสุขในอนาคตได้นะคะ